ครับผมสวัสดีครับ ช่องเกษตรตามฝันนะครับ ครับวันนี้พามา อัปเดตต้นทุเรียนนะครับ ที่ คิดว่ามันจะตายนะครับ แล้วก็ได้ออกดอกมาพร้อมนะครับ นี่ครับ ดอกช่วงนี้ก็ ใหญ่ขึ้นหลายแล้วนะครับ ครับ กะ ซ้ำ หัวโป้มือผมแล้วนะครับ ดอกทุเรียน นะครับ ก็ ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับอีกช่อหนึ่ง จะเบิ่งว่าเขาจะติด ผลบ่นะครับ เพราะว่าต้นก็ ค่อนข้างโทรมนะครับ แต่ว่าก็มี แตกใบใหม่ออกมากะ ใบก็เขียวดีนะครับ นี่ครับ แต่ว่ากิ่งเก่านี่แห้งนะครับ กิ่งเก่าแห้ง นะครับ ก็ผมก็บ่ฮู้สาเหตุด้วยกันนะครับผม แต่ว่าผมก็สันนิษฐานว่า มันจะเป็นเชื้อราหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยได้ใส่ไตรโคเตมานะครับ มารอบๆมาลาดรอบๆโคนต้นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ช่อหนึ่งนะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับ ก็รอเบิ่งว่า เขาจะบานหรือว่าเขาจะติดผลบ่นะครับ ครับ ก็มีใบแห้งใบ ครับยอดอ่อนเกิดมาก็มีนะครับนี่ครับ ยอดอ่อนแตกขึ้นมาเรื่อยก็มี ยอดแห้งก็มีนะครับ นี่ครับปลายใหม่หมดนะครับ ปลายมันแห้งนะครับ แต่ใบไม้ที่เกิดขึ้นมาก็ ใบสวยดีนะครับ ใบเขียวดีนะครับ กันรุ่นที่แรกกันรุ่นว่ามันจะตายหรือมันบ่ตายนะครับ จะตายหรือจะยังก็บ่ฮู้คือกันนะครับ นี่ครับ แต่ดอกก็มีการโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็เหลืออยู่1 2 3 4 4ช่อนะครับ4ช่อดอก แต่ต้นก็ เบิ่งแล้วก็บ่ สมบูรณ์ปานใดนะครับ เพราะว่า ใบก็น้อยนะครับ เพราะว่าใบเก่ามันร่นมันร่วงหมดนะครับช่วง หน้าหนาวแรกๆนะครับ ใบร่วงหมดเลยนะครับ ครับโคนต้นก็ ช่องนี้ก็ผมได้เอาแกบมาห้อยเบิ่งนะครับ เพราะว่ามัน เบิ่งแล้วดินมันแห้งโพดนะครับ ก็เลย มาให้ รักษาหน้าดินให้มันชื้นจักหน่อยนะครับ นี่ครับสภาพต้น ก็จะ รอเบิ่งดอกต่อไปนะครับ ว่ามันจะ เป็นจั่งใดนะครับ จะบานบ่จะติดผลบ่นะครับ หรือว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ หรือว่าเขาจะสลัดถิ่มกับบ่ฮู้กัน เพราะว่าต้น ก็ยังน้อยอยู่นะครับ ต้นน้อยอยู่แต่ว่าออกดอกมาให้เบิ่งนะครับ ครับผมเดี๋ยวเป็นจั่งใดต่อผมก็ จะถ่ายทำให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ก็ เป็นต้นแรกที่ว่าออกดอกให้เบิ่งนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ